ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะคลิปนี้ขอมาตอบคำถามหลายๆคนที่ถามเข้ามาแล้วกันนะคะ มันมีความต่อเนื่องมาจากคนละครึ่งเฟส3ที่กำลังใกล้ที่จะเปิดแล้วแหละนะคะแต่ยังไม่แน่นอนนะคะเพราะช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะทำให้โครงการหลายๆอย่างต้องพับเก็บไปไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนบัตรคนจน64หรือคนละครึ่งนี้นะคะทีนี้นะบางคนนะ เคยได้คนละครึ่งเฟส1เฟส2ไปแล้วค่ะแล้วประเด็นคือ ในช่วงนี้ ต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หรืออยากเปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนโทรศัพท์ไม่เป็นไรถ้าเบอร์เก่านะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ไปเปลี่ยนเบอร์เพราะด้วยความที่ อาจจะว่าแบบเอ้ยทำให้ดวงดีขึ้นหรืออะไรดีขึ้นก็ตามนะคะแล้วทีนี้อยากกลับมาใช้คนละครึ่งเฟส3อ้าวเขาจะมีคนละครึ่งเฟส3แล้วฉันจะกดยืนยันรับสิทธิ์ต่อยังไงล่ะถ้าฉันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็มีคนถามเข้ามาค่ะว่าฉันยังจะใช้ได้อยู่หรือไม่นะคะตอบประเด็นนี้เลยถ้าคุณไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะคะคุณจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ในคนละครึ่งเฟส3ที่เขากำลังจะเปิดนี้อันเก่าคุณจะกดยืนยันรับสิทธิ์ต่อไม่ได้เพราะว่าเราเปลี่ยนเบอร์แล้วเขาถือว่ามันเป็นคนละคนกันแล้วนั่นเองถือว่าคำถามนี้เคลียร์ชัดนะคะถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์มือถือเมื่อไหร่คุณก็ต้องรอกดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3ใหม่เมื่อนั้น ทีนี้ประเด็นต่อมาบางคนบอกว่า มีญาติพี่น้องหรือบางคนตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือมือถือไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตามนะคะเพื่อนหรืออะไรเนี่ยเขาลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้วแต่ว่าเนี่ยคนละครึ่งเฟส3ที่ใกล้จะถึงเนี่ย ฉันจะยืมเบอร์โทรศัพท์เพื่อนเนี่ยที่เขามีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเนี่ยลงสมัครให้ได้ไหมเพื่อที่จะได้คนละครึ่งเฟส3นะคะตอบตรงนี้เลยว่าถ้าเราไปใช้เบอร์ซ้ำกับใครไม่ได้นะคะที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เขาใช้เงินเนี่ยเขาใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังค่ะและแอปเป๋าตังเนี้ยมันจะต้องอยู่ในโทรศัพท์เบอร์ที่ลงทะเบียนด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ลงเบอร์ไว้อะไรเวลาใช้เงินเป๋าตังก็ต้องใช้กับเบอร์นั้นมันจะไปใช้ซ้ำกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าเบอร์ซ้ำคือเบอร์ก่อนที่เขาลงทะเบียนให้เราเขาก็ใช้คนละครึ่งในเป๋าตังนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหากเราอยากได้คนละครึ่งใหม่นะคะเราต้องลงทะเบียนเบอร์ใหม่เบอร์ของเราเองที่ไม่ได้ซ้ำกันกับใครนะคะ ก็คือถือว่าเคลียร์ประเด็น2นี้เลยก็คือถือว่าคำถามก็ถือว่าคลิปนี้นะคะเคลียร์ประเด็น2ประเด็นนี้นะคะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะคุณจะได้ต่อเนื่องคนละครึ่งเฟส3ไหมไม่ได้ค่ะแต่ถ้าคุณจะใช้เบอร์ซ้ำเดิมคนที่ไม่เคยได้คนละครึ่งเลยจะไม่ใช้เบอร์ซ้ำของคนที่เคยได้แล้วแล้วมาลงทะเบียนนะคะแค่เปลี่ยนมาเป็นชื่อตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะไปซ้ำกันนะคะในการใช้แอปเป๋าตังนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์เราเท่านั้นค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ